ย่ากำลัง ย่ามาเอาเสื้อแล้ว ป้า ไปไหนแล้ว
เอาละครับ เอฟ ซี ส่งกำลังใจให้น้องต้นข้าวมีพลังในการร้องเยอะๆนะพอน้องออกงานทุกวันแล้วตอนเนี้ย นะครับเราก็ตามทุกวันเหมือนกัน
พรุ่งนี้ไปไหมเนี่ยหนองปือ
ไปไปไปแต่ว่าจันทบุรีอาจจะไม่ไป มันอยู่คนละโซนกันอ่ะ
ทางตะวันออกเลยนะ
อือ ถ้าภาคอีสานยังยังพอไปได้อยู่
พี่ก็ไม่ไปพี่รออยู่นี่อ่ะเดี๋ยว
พักก่อนพักก่อน
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
มันไกลนะคนละคนละโซนเลยนะ
ใช่ คนขับรถนั่นแหละ เดี๋ยวดูเหตุการณ์
ขับ ครูนิวขับรถไม่ไหวบอกนะ
เอออันนี้มีคนเขาขับคนขับ
ได้เสื้อแล้ว ได้เสื้อแล้ว
เชื่อแล้ว แฟนคลับนะคะ
ใคร
ฮะ
แฟนขับเดี๋ยวผมผมขับให้
แฟนคลับ ใช่ไหม
เดี๋ยวผมขับไปให้โซนนู้น
เดี๋ยวไม่ได้มาอีกแล้วมีใครมาขับรถ
โซนนู้นผมไปบ่อย
เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวงอนนะแฟนนะไปทุกที่ค่ะเขาเป็นคนไปทำงานกับเจ้านายขับรถเจ้านายสมัยก่อนกาญจนบุรีนี่เป็นโรงงาน
ไอ้ย่าใส่ใส่เลยไหม ใส่เลยไหม ใส่ใจ แจกใส่ได้เลย ขนาดผมยังใส่เลย
ก่อนเขาจะมาอยู่กับแอนหอมสิบกว่าปีนี่นะ
วันแรกผมใส่เลย วันแรกก็เต้นโชว์ใส่
เอา อันนี้ก็ซื้อเสื้อเขาใส่เสื้อที่นั่งนั่นน่ะใส่เสื้อน้องต้นข้าวเลยนั่งอยู่กลางโต๊ะน่ะ
งานลำวงนะทุกคนเนาะนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เอฟ ซี นะครับให้น้องต้นข้าวนะครับเตรียมความพร้อมนะทีมงาน
เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องเอาสักตัว
นิวก็ไปดูระบบ
ใช่ค่ะ อันนี้แอนหอมเป็นคนอ้วนใส่
นะครับ
เสื้อมัน ค่ะ ใส่เสื้อยืดซื้อให้แฟน
เสื้อสวยนะครับทุกคน
งามมาก
สองเก้าเก้าครับ ไม่แพงไม่แพงช่วย ผ้าดีครับ คือเป็นผ้าอะไรผมไม่รู้ ใช่ครับถ้าเป็นเสื้อยืดมัน
ช่องใหญ่
อ่า
ย่ามีคนดู
เมื่อกี้ช่องแฮปปี้ดูตั้งสองพันกว่า
ใช่ใช่ พี่เขาคนดูเยอะ
งานผมว่าจะเอา
แล้วเหมือนแอดย่า เนี่ยนะคะนี่ใช่ไหมช่องนี้ใช่ไหมแฮปปี้นี่นะ นี่ใครช่องอะไร
ไหนอ่ะ
อันนี้ชื่ออะไร
เดี๋ยวขอดูชื่อ
ก่อนคน
อันนี้มีบอนะ
อ๋อใช่ใช่แฮปปี้แฮปปี้
คิดถึงที่ทุกคนรอคอย นะครับ
บ้านเขาอยู่สามพราน
ไม่รู้คนดูข้างหลังจะด่า
ขับมอไซค์มา แต่แต่แกไปทุกที่เลยนะสุพรรณแกก็ไป
เจอทุกที่
นี่ผมมางานปวดหลังมากเลย
ใช่ไหมผม
น้องอยู่รถนะทุกคนเสื้อสวยใช่ไหม
โอ้เป็นอะไรแล้วคะ
ยืนนาน
อ๋อ อันนี้ยูทูบเบอร์เยอะมากนะคะ ย่าค่ะขอบคุณค่ะ
คุณย่าคนสวย
ขอบคุณจ้า พี่เขามีคนเขามีคนติดตามเป็นหลายแสน
จะสี่แสนแล้วมั้งตอนนั้นสาม
เออนั่นแหละสามแสนกว่า แต่แต่ไม่ลดสิ
ตอนนี้น้องต้นข้าวกำลัง
เพลงนี้ก็ติดแล้วนะ
ได้รับฟัง
มาก
ต้องต้องลบใช่ไหม
ลบทิ้งถ้าไม่รู้เดี๋ยวก็ต้อง
โอเค คุณวาทูก็ได้
จะเหลืออยู่ไม่รู้นะแล้วแต่เขาเดี๋ยวไปว่าเดี๋ยวเขาหึงเราบางทีเราหวังดีมันจะเป็นประสงค์ร้ายนะ
แล้วย่า
ก็ไม่ไม่กล้าที่จะพูดกับใครหรอก เพราะตัวเองโดนกับตัวเองมาแล้ว
มีมีคนบอกผมหลายคน
แม้แต่
ไลฟ์ไลฟ์สด
เฟซบุ๊กก็เหมือนกันนะ
ไม่เปิดใจนะ
คุณย่าคุณย่าน่ารักมาก ถ่ายรูปกับคุณย่าเลย ถ้าเราไม่มาถ่ายน้องเราอยู่บ้านเราพูดถึงน้องเราก็ไม่กล้าขนาดตัวเรายังไม่มาถึง อันนี้ของลูกมา
เยอะแยะครับคนอยากเจอน้องต้นข้าวเยอะมากนะ เอาละเวลากำลังดีครับทุกคนเวลากำลังดี สามทุ่มนะฮะ เตรียมความพร้อม นะ
แล้วผมอยู่บ้านเดียวกับย่าไหม
นาทีนี้เอฟ ซี ส่งหัวใจรัวๆ
ก็มาครับผมอยู่ในค่าย
ขอหัวใจสีแดง
อยู่ในค่ายนี่นะเออ
น้องอยู่กับย่าน้องอยู่กับย่าผม
ขอหัวใจสีแดง
เมื่อคืนผมเอาน้องไปเล่นใช่ไหม
รัวๆให้กับน้องต้นข้าวหน่อยแล้ว
ไม่ใช่ใช่ไหมนี่นะน้อง
ใครรักน้องต้นข้าวขอหัวใจรัวๆให้กับน้องต้นข้าวหน่อย
ที่ที่ที่จะจะใช้จ่าออสนะ
ใช่ครับ
ครับผม น้องกำลังจะออกจากรถนะครับ
ลุงลุงลุงต้นข้าวใช่ไหม
ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมหัวใจรัวๆเลยนะ
ตัวนี้ละหารหลานนะหลานนะ ย่าเป็นนะ
สีแดงสีชมพูได้หมดครับผมมาเลยมาเลยหัวใจรัวๆให้กับน้อง
เอฟ ซี จะบอกว่าไม่มีใครกลัวไม่มีใครดูแล
ส่งกำลังใจให้น้อง
ท่าน
ทั้งนั้นอะไรอยู่
ตามน้องไปคอยถ่ายที่ศึกวันดวลเพลงที่ออกมาร้อง
เอฟซีได้รับ
นี่นะน้องต้นข้าวเองนะคะ
เพลงหน้าศาล
เอฟซี
ไม่ไม่ใช่ครับน่าจะเป็นทีมงาน
ไม่ต้องห่วงนะคะบอดี้การ์ด
แดงมาอีกนะ
แล้วทีมงานผมผมไม่ได้ไปจะมีพี่มีพี่คนไปที่ขายลูกชิ้นนะครับ
หัวใจสีแดง
เขาเป็นคนพาไป พาไปร้องในรายการ
จ่าฮอต เป็นบอดี้การ์ดน้องนะคะ เอฟ ซี
ดูหน้าจ่าออสครับจ่าออสรูปหล่อ
จัดไปให้มือแตกนะครับทางยูทูบนะครับผม
ไอ้นี่ไลฟ์อะไรเฟซบุ๊กหรือยูทูบ
และยูทูบครับ
เวลาเวลามันขึ้นลิขสิทธิ์
ปล่อยผมปล่อยผมไม่ผมไม่อะไรแล้ว
ไม่ไม่สนใจใช่ไหม
ไม่สนใจปล่อยเลยครับ
เหมือนเหมือนผม
<laughs> ผมผม
รอก่อนรอก่อน
เอฟ ซี น้องไง เอฟ ซี น้องมาให้มามาไลฟ์ผมมาไลฟ์
ตีก็น้อยใจเหลือเกินนะครับตอนนี้คุณวา
ผม ผมติดทุก
standby แล้วนะครับ
ทุกวิดีโอเลยลิขสิทธิ์
เปิดประตูออกมาแล้วนะครับ นะฮะ นะ ยานะครับเตรียมความพร้อม
ของผมก็โดนพอโดนผมก็ปล่อยผมไม่สนใจ
เนี่ยผมปล่อยผมผมไม่สนใจ เอาใจ เอฟ ซี ครับผมตอนนี้
มาครับมาแล้วครับ สี่พันสี่แล้วนะครับหมื่นไหมหมื่นไม่มีหมื่นไม่หมื่นแต่ตอนนี้
ผมก็ผมก็ไม่เป็นแล้วพี่ผมก็มาหัดหัดแล้วผมก็ดูดูดูเขา สองคนครับแล้วก็ช่วยกันดูว่าทำยังไงทำยังไงกัน
แล้วแล้วอีกอย่างเราต้องไม่ห่วงคลิปด้วยนะ
ครับ
ให้ให้คนอื่นดูดไปเลย
อ้าว เออผมไม่ไม่ห่วงใครใครดูดูไปเลย
เพราะว่ามันมันจะได้ผลักดันน้องไปไกลๆเหมือน
ใช่ใช่ใช่ครับผมไม่ผมไม่ได้ไม่มีไม่มีกั๊ก
เหมือน เหมือนเพชรบ้านแพงอ่ะ
ครับ
ใครจะดูดก็ดูดไปเลย
ครับ
ด้วยปรากฏการณ์ สายทานแห่งศรัทธา บวกกับความเมตตาที่มอบให้ ท่านน้อยตู เด็กสาวจากเมืองหน้าด่านกาญจนบุรี สาว จันทร์ผู้มุ่งมั่น ฟันฝ่าความยากจน ด้วยน้ำเสียงและความตั้งใจ ที่ขอสืบสานศิลปะแห่งบทเพลงลูกทุ่งไทย ขอรอยยิ้ม และกำลังใจมอบให้ ต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน
มืดตึ๊ดตื้อ
ด้วยด้วยด้วย
ผมผมอยากจะถ่ายรูปด้วยนะ แต่กล้องมันมืด
ต้นข้าวสู้ๆนะครับ เอฟ ซี ส่งกำลังใจให้เต็มเลย
การใจแสนซื่อ ความรักจำตาม กัน โลกรักแท้แล้วไม่แปรผันตราบจนชั่วนิรันดร์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง พระเทพแห่งสอน หัวใจสองเราจึงแท้ มอบกายรักบนแพ ท่ามกลางกระแส ธารา สุขเพียงคืนเช้าตื่นเขาก็จากฉัน ไป สวรรค์เมืองกรุงน้ำตา แม้ เดือนจำไม่ว่า ฉันยังแปลกหน้าจงอย่าไปลงอารมณ์ ตามฉันตามไปที่เขาอยู่ ยอดชูเมียเก่าคำทอง สาวเมืองการพาราสาร เก็บความชื่นชมกระทงกลับสู่ เมือง กา สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 สุขเที่ยงคืนเช้าตื่นเขาก็จากฉัน ไป สว่างเมืองกรุงน้ำตา แม้ ให้จำไว้ว่าชายเมืองกรุงแปลกหน้าจงอย่าไปหลงคารม ตามฉันตามไปที่เขาอยู่ ยอดชูยังเหงา สาวเมืองกาญฟังแล้วสารส่งเก็บความคืนคมกระทงกลับสู่ เมือง กา ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้โหตัวเล็กมากเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนทำนา ชื่อ ดาวเรืองพอเข้าเมืองชื่อเขาเปลืองเลือง เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เขาเปลี่ยนชื่อเป็นแววดา